วันนี้นะคะเนยก็จะมาพูดในเรื่องของ รถน้ำมันเหลือน้อยนะคะหรือว่าสัญญาณเตือนน้ำมันหน้ารถขึ้นเนี่ย มีผลต่อการทำงานของปั๊มติดหรือไม่อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยกันเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเนยก็จะมาพูดในเรื่องของ รถน้ำมันเหลือน้อยนะคะหรือว่าสัญญาณเตือนน้ำมันหน้ารถขึ้นเนี่ย มีผลต่อการทำงานของปั๊มติดหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเนยจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเนยต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนนะคะมักจะเข้าใจว่าเวลาที่น้ำมันรถของเราเนี่ยเหลือน้อยนะคะตัวปั๊มติดหรือตัวดูดน้ำมันเนี่ยจะดูดเอาเศษเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกหรือว่าตะกอนต่างๆที่อยู่ก้นถังน้ำมันเนี่ยติดขึ้นมาด้วยนะคะจริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะคะโดยปกตินะคะระบบการดูดน้ำมันหรือว่าปั๊มติดเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวกรองมาอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกฝุ่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ปนเปื้อนมากับน้ำมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่สามารถนะคะเข้าไปสู่เครื่องยนต์หรือว่าระบบหัวฉีดของเราได้นะคะตัวนี้เว้นซะแต่ว่า ตัวกรองของเราเนี่ยจะเสื่อมสภาพหรือว่าจะเกิดการอุดตันนั่นเองนะคะตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะน้ำมันใกล้จะหมดหรือว่าน้ำมันเหลือน้อยไฟโชว์หน้าปัดนะคะตัวนี้เนี่ยเนยบอกก่อนเลยว่าส่งผลค่ะคุณลูกค้าส่งผลต่อการทำงานของระบบปั๊มติดแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่ตัว ปั๊มติดนะคะดูดน้ำมันขึ้นไปแล้วน้ำมันเนี่ยเหลือน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเนี่ยดูดเข้าไปนะคะอาจจะดูดได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มกำลังสูบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอากาศนะคะแทรกซึมหรือปนเปื้อนไปกับน้ำมันด้วยนะคะตรงนี้อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเรานะคะหนึ่งเลยสะดุดนะคะสตาร์ทติดยากนะคะสองหรือว่าจะส่งผลในเรื่องของตัวปั๊มติดโดยตรงนะคะนั่นก็คืออายุการใช้งานของปั๊มติดเนี่ยก็จะทำงานหนักนะคะแล้วก็ทำให้อายุการใช้งานของเขาเนี่ยสั้นลงเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะคะคุณเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเห็นสัญญาณไฟเตือนนะคะเนยแนะนำเลยนะคะตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะในการใช้รถแล้วก็เพื่อยืดอายุการใช้งานของสมรรถนะตัวรถแล้วก็ตัวปั๊มติดเองด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ควรนะคะให้ไฟเตือนน้ำมันเนี่ยโชว์ขึ้นมาบ่อยๆหรือว่าน้ำมันในถังเหลือน้อยบ่อยๆนะคะตรงนี้อาจจะส่งผลเสียกับตัวรถของเราได้นะคะก็ยังไงเนี่ยฝากเก็บความรู้ตรงนี้เอาไว้นะคะจะได้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะดูแลถนอมรถให้อยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยเนยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมี เกร็ดความรู้ดีๆนะคะหรือว่ารถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยเนยจะพามาชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ